สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะวันนี้ อากาศมัวมัวเขาบอกว่าฝนจะตก นะ ที่บ้านพี่น้องเป็นไงมั่ง เขาบอก24 ถึง 29มั้งฝนตกเห็นบอกอย่างนั้นนะในวิทยุเมื่อกี้ ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีอธิษฐานก่อนค่ะ ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้ง24ชั่วโมง สำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้ง9อย่างโอพระบิดา พระเจ้าให้มากมายลูกจะตอบแทนพระคุณโดยการปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าเชื่อ 100% บริสุทธิ์ 100% หันจากบาป 100% ทำตามพระคัมภีร์ 100% ทำตามการทรงนำ 100% ขอให้เกิดผลทุกคนด้วยเถิดเพคะหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพรในการกล่าวพยานในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าให้ดังไปก้องโลกให้คนรู้จักพระเจ้า รัตกเสให้มาคืนดีกับพระองค์ก่อนหมดเวลาขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ในสดุดี78ข้อ4เราจะไม่ปิดบังไว้จากลูกหลานของพวกเรา ของพวกเขานะและจะบอกแก่คนรุ่นต่อมาถึงบรรดาพระราชกิจอันสมควรแก่การสรรเสริญของ องค์พระผู้เป็นเจ้าถึงฤทธานุภาพของพระองค์และการอัศจรรย์ต่างๆที่พระองค์ได้ทรงกระทำเนี่ยประกาศทุกวันพระไรพี่น้อง ต้องประกาศทุกวันให้ลูกหลานหลินหรือลื่นล่ารู้ได้รู้กันให้ประชากรทั่วโลกทุกชนชาติได้รู้กันนั่นเองนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงตอนนี้ฝนกำลังตกนะพี่น้องนะถ้าคลื่นดับก็อย่าว่านะเพราะเกี่ยวกับคลื่นแวบๆเกี่ยวกับฟ้าอากาศแล้วอีกหน่อย มีพายุเข้า อินเทอร์เน็ตก็ล่มอะไรก็ไม่ว่ากันนะเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะไม่เกี่ยวกับแม่เพน <laughs> ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี Thank Jesus praise Lord praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพศสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้า ชีวิตที่เปลี่ยนใหม่ต้องเดินไปกับพระเจ้าทุกวันติดสนิทกับพระองค์นะเป็นเนื้อเดียวกันมาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา อธิษฐานการปกป้องคุ้มครองรักษาป้องกันชีวาทุกคนบนโลกนี้ ขอพระสิริเทลงมาให้ทุกชีวิต ขอฤทธีทรงเยียวยาให้ลูกทุกคน ขอให้พ้นศัตรูหมู่มารร้าย ชนทั้งหลายเชื่อพระเจ้ากันทุกแห่งหน ขอทรงเปลี่ยนชีวิตนี้ให้ลูกทุกคน ให้รอดพ้นเพศภัยทั่วไทยเอ่ยฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาให้พ้นเพศภัยนะ ธงของพระเยซูคือความรัก โบกสะบัดยิ่งใหญ่ในโลกลาพระแสงคือพระคัมภีร์นี้ทรงฤทธา ทรงนำปัญญาผู้คนให้พ้นไฟ ขอสรรเสริญพระเจ้าหมดทั้งหัวใจ ติดตามไปในทุกสถานขอทำตามพระวิญญาณ จิตเบิกบานได้สรานทุกลมหายใจ ไม่ทำผิดกฎสวรรค์ของพระเจ้า ทุกคำเช้าเดินกับพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ทรงชนะความตายและเหนือโรคภัย ขอมุ่งไปทางพระเจ้าได้เข้าวันเอ่ย อาเมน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  ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเรา จงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฟังเพลงนี้ละซึ้งไม่เป็นร้องวัน10จบนะแล้วนั่งร้องไห้คิดถึงพระเจ้าตลอดเลยนะคะ ไม่มีรักใดๆนะคะพี่น้องร้องอีกครั้งนะคะ ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวีเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ร้อง10 ครั้งแล้วน้ำตาจะไหลเองพี่น้องซึ้งในพระคุณของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเรื่อยไปเพราะวางใจในพระองค์สัตย์ซื่อถือมั่นคงยกพระองค์น้อมกล่าวบูชาขอบคุณที่ทรงไถ่ให้เป็นไทยทั่วใต้ฟ้าขอบคุณทุกเวลาทุกชีวาให้รอดปลอดภัย ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้าด้วยจิ วิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสั้นโจรไปนั่นแหละให้หมดได้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นเศร้าเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองถ้าไม่พระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้าที่พระเจ้าเลือกสรรมานะคะทุกคนในวันนี้ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้เอาขนมปังกับน้ำองุ่นมาก่อนพี่น้องใครไม่มีก็ข้าวเปล่าน้ำเปล่าผู้ป่วยติดเตียงรออยู่ค่ะ ใครไม่มีไม่ผือแต่ขอให้มีข้าวเปล่าน้ำเปล่าขนมปังน้ำองุ่นเตรียมไว้พี่น้อง อธิษฐานก่อนค่ะ สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาที่รักของลูก วันนี้ลูกขอขอบคุณสรรเสริญขอบคุณพระองค์ทุกลมหายใจไปคะ พิธีมหาสนิทนี้สำคัญสองประการคือหนึ่งเพื่อสำนึกพระคุณของพระเยซูที่ทรงไถ่บาปคนทั้งโลก สำนึกจนน้ำตาไหลทุกวัน เมื่อก่อนเราเคยผิดพลาดเมื่อก่อนเราเคยผิดศีลธรรมแต่พระเจ้ามาไถ่เดี๋ยวนี้เราไม่ผิดเราเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ขอบคุณสำนึกและน้ำตาไหลพี่น้อง ประการที่สองทำความดีไม่มีทิฏฐิรอจนกว่าพระเจ้ามารับเราทุกคนใน1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 23 ถึง 25 กล่าวไว้ว่า เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับท่านแล้วนั้นข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าคือในคืนที่เขาอายัดพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ทรงหยิบขนมปัง ครั้นขอบคุณและทรงหักและตรัสว่านี่คือกายของเราซึ่งมอบให้แก่ท่านทั้งหลายจงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเราขนมปังนี้เปรียบประดุจพระวรกายของพระคริสต์ที่ถูกเฆี่ยนตีถึง39 ครั้ง ทนเจ็บปวดเพื่อเรา เราอย่าลืมพระคุณพี่น้องสำนึกจนน้ำตาไหลทุกวัน ขอบคุณพระเจ้าและกินขนมปังค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ เมื่อรับทานแล้วทรงหยิบถ้วยโดยอาการอย่างเดียวกันและตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ โดยโลหิตของเราเมื่อท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด จงดื่มให้เป็นที่ระลึกถึงเรา น้ำองุ่นนี้เปรียบประดุจพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูคริสต์ที่ไม่เคยทำบาปเลย มีแต่ช่วยเหลือคนมีแต่วางมือให้ผู้คนให้หายโรค เป็นล้านล้านคนโอ้พี่น้อง ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ใครได้ดื่มพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์แล้วเป็นเนื้อเดียวกันไม่ทำบาปอีกเลยกลับจิตได้ นะเหมือนพระคริสต์ให้คนเห็นพระคริสต์ในตัวของทุกท่านขอบคุณพระเจ้าและดื่มค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ ร้องเพลงความรักค่ะ ความรักพระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงมอบให้แก่เราทุกคนอว่าแม่แก่เราทุกคน ยอมตายเพื่อไถ่บาปมวลชนเพื่อทุกคนพ้นนรกบึงไฟอว่าแม่พ้นนรกบึงไฟ ยอมเจ็บปวดน้ำตาไหลพรากทนลำบากเพื่อผู้คนรับชีพใหม่อว่าแม่เพื่อผู้คนรับชีพใหม่ เพื่อทุกคนพ้นจากบึงไฟรับชีพใหม่คือชีวีนิรันดร์รับชีพใหม่คือชีวีนิรันดร์ พระเจ้าทรงเป็นความรักเห็นประจักษ์ใครเชื่อและสุขสันต์รับสันติสุขในทุกๆวันรวมใจกันด้วยความรักของพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 รวมใจทุกชาติทุกศาสนารวมด้วยความรักของพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งโลกนะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อย่าแบ่งแยกคริสตจักรกันอย่าแบ่งแยกเรื่อง คนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นไม่ว่ากันหน้าที่พิพากษาคือพระเจ้าไม่ใช่พวกเรามาพิพากษากันเอง พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้ ปัญญาจารย์บทที่7ข้อ9เวอร์ชันอังกฤษว่า Do not hurry yourself in your spirit to become offense, for the taking of offense is what rests in the bosom of the stupid ones เห็นไหม offense แปลว่าอย่าทำให้พระเจ้าขุ่นเคืองนะหรือโกรธนะ อย่าปล่อยให้ใจของเจ้าโกรธ อย่าปล่อยให้พระเจ้า ในใจอย่าปล่อยในใจของพวกเราเนี่ยให้โกรธหรือใจฉุนเฉียวง่าย เพราะความโกรธอยู่ในใจของคนโง่ อย่าให้ขุ่นเคืองนะพี่น้อง ใครโกรธเร็วคือคนโง่ไม่มีปัญญาหากเป็นลูกพระบิดาจงอย่าโกรธใครฉะนั้น ถ้าโกรธโกรธได้พระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์เหมือนกันแต่ตะวันตกดินต้องคืนดีกันนึกออกไหม นี่บางคนโกรธเป็น10 ปีไม่มาคืนดีนะไม่ใช่ลูกพระเจ้าแล้วพี่น้องไม่เป็นหาคนรับเชื่อเมื่อก่อนเป็นร้อย เป็นร้อยร้อยแล้วนะได้เยอะแล้วแล้วก็ลูก หลายลูกนะ หาคนรับเชื่อแต่พอโกรธเขาโกรธไปปุ๊บเขาหายต่อมไปเลยแต่เขาก็ยังอยู่ยังปฏิบัติทางพระคริสต์อยู่นะมีนะพี่น้อง พอแม่สอนอะไรปุ๊บบอกอย่าไป ยุ่งกับผู้ชายสมมติมีสามีอยู่แล้วแม่เป็นบอกอย่าไปยุ่งเพราะในพระคัมภีร์บอกกันลูก อย่าไปยุ่งไปคบพวกตุ๊ดพวกทอมเขาบอกว่าคนนั้นก็ให้ 2,000 คนนี้ก็ให้ 3,000 คนนี้ก็ให้ 5,000 มันเนี้ยบอกไม่ได้ มันหลายใจอะไม่ได้ แม่สอนอย่างเงี้ยโกรธ แต่ไม่ต้องออกชื่อว่าใครไม่มาคืนดีทีป่านนี้แล้ว มาหวัดดี ฉะนั้นแม่สอนอะไรปุ๊บเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสผ่านแม่แล้วก็บอกนั่นเองไม่อยากให้ลูกต้องตกบึงไฟ ที่บอกไปไม่อยากให้ตกบึงไฟเพราะเห็นแล้วก็ต้องทำตามพระเจ้าพระเจ้าบอกแล้วก็ไม่ตกนี่มีแฟนอยู่แล้วแล้วยังไปคบกิ๊กกักกิ๊กกักเต็มไปหมดเลยพี่น้องเอามาช่วยเหลือเรื่องการเงินเห็นเงินเป็นใหญ่อะ พระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์ถ้าใครเห็นเงินมากกว่าพระเจ้ารักเงินมากกว่าพระเจ้าไม่ใช่ ต้องรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจนะ ถึงได้ขึ้นหวานไม่ใช่รักเงินทองใจเปิดหัวใจแครกนี่มีพระเจ้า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 ไม่ใช่เงิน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 เสร็จเลยพี่น้อง ไม่ผ่าน มัทธิวบทที่5ข้อ22 But I say to you that whoever is angry with his brother without a cause can be in danger of judgment, and whoever says to his brother, say to the brother Raca แปลว่าไอ้โง่นะไม่ได้นะว่าพี่น้องไม่ได้ can be in danger of the cousin, the cousin พี่น้องญาติพี่น้อง but whoever say you fool ว่าโง่ก็ไม่ได้ว่าไอ้บ้าก็ไม่ได้พี่น้อง can be in danger of hellfire เห็นไหมต้องตกบึงไฟนรกเคยบอกเคยสอนไปแล้วบทนี้แต่พระเจ้าให้มาสอนอีกเพราะบางคนยังตัดสินพี่น้อง เราบอกแก่ท่านทั้งหลายว่านะเราบอกท่านทั้งหลายว่าผู้ใดโกรธพี่น้องของตนผู้นั้นจะถูกพิพากษาลงโทษถ้าผู้ใดจะพูดพี่น้องว่าไอ้โง่ผู้นั้นก็ถูกนำไปที่ศาลสูงให้พิจารณาลงโทษและผู้ใดว่าไอ้บ้าผู้นั้นจะมีโทษถึงไฟนรกเห็นไหมฉะนั้นอย่าว่าใครไม่เป็นนึกไม่อยากให้ว่าใคร นอกจากไม่เป็นเขียนคลิปว่าใครที่ยืมตังไปแล้วต้องเอามาคืนนะ ไม่คืนไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่านะเป็นพูดเปรยๆไปทั่วโลกนะเพราะคนชอบยืมตังกันตอนเนี้ยพอตังไม่พอเอายืมยืมยืมกันแล้วไม่คืนกันเต็มไปหมดแล้ว พี่น้องบางคนเอามือก่ายหน้าผากแล้วเมื่อไหร่เขาเอาตังมาคืน ร้องห่มร้องไห้แล้วตังไม่มีค่ากับข้าวแล้วเขาบอกบางบ้านนะ ไปยืมก็ทำไมอะพี่น้องทำงานสุจริตผมไม่เป็นยังถางป่าถางสวนแต่วันนี้วันอาทิตย์หยุดไม่ถางวันหนึ่ง นะอ่านพระคัมภีร์แทนแล้วก็ถ่ายทอดสดนะ ไม่ทำงานวันหนึ่งหยุดงานแต่ถ่ายทอดสดทำงานเพื่อพระเจ้าเนี่ยทุกวันพี่น้องนะผู้ใดโกรธพี่น้องของตนจะถูกพิพากษาเรียกไอ้บ้าลงบึงไฟไอ้โง่ถูกโทษทัณฑ์ฉะนั้นอย่าว่าใครเอ่ยเอ่ยเอ่ย ไอ้โง่ก็ไม่ได้นะ ไอ้บ้าก็ไม่ได้นะฉะนั้นพี่น้องถ้าว่าไอ้บ้าลงบึงไฟนู่ไปว่าไม่ได้ต่อไปเนี้ยจดไว้เลย ลูกดาวจดไว้นะ อย่าไปว่าพี่น้องเขาอย่าว่าใคร ใครว่าไอ้โง่ก็ไม่ได้รับโทษทัณฑ์ใครว่าไอ้บ้าลงบึงไฟเห็นไหมไม่เป็นต้องไม่ว่าใครไงบอกให้พระเจ้าฝากพระเจ้าไว้ให้พระเจ้าจัดการจบข่าวนะ สุภาษิตบทที่14ข้อ29 He that is slow to anger is abundant in discernment นะต้องสุขุมเยือกเย็น but one that is impatient แปลว่าอดทน patient แปลว่าอดทน impatient แปลว่าไม่อดทนนะคะ is exalting foolishness เห็นไหม ความใจเย็นเป็นคุณลักษณะที่ยิ่งใหญ่ความใจร้อนส่งเสริมความโง่เขลา นะ He that is slow to anger เห็นไหมเราต้อง ใจเย็นนะ slow to anger หมายถึงโกรธช้าโกรธช้าหมายถึงใจเย็นภาษาอังกฤษนั้นต้องตีความให้เป็นนั้น ความใจเย็นสุขุมเป็นคุณลักษณะที่ยิ่งใหญ่อย่าใจร้อนยกยอความโง่เขลาเบาปัญญาอับอายคนทั้งโลกาทุกคนอย่าใจร้อนจงใจเย็นเป็นสุขเอ่ยเอ่ยนะถ้าอยู่ในพระเจ้าแล้วใจเย็นทุกคนเนี่ยก็มีเลิฟความรักรักพี่น้องทุกคนไม่อยากให้พี่น้องเดือดร้อน อยากให้พี่น้องได้รับสันติสุขเหมือนเราวันที่ ปฏิบัติแล้วโอ้ยทำไมสุขอย่างนี้บอกพี่น้องทั่วโลกอะไรอ่ะ ของไม่เป็นนี่ ทางโน้นเมื่อก่อนปฏิบัติมา35 ปีไม่สุขอย่างนี้เลยพี่น้องเพราะด่าทะเลาะกันตีกันบ้านแตกสลายขาดอะ ลูกอยู่ทางพ่ออยู่ทาง แม่อยู่ทางเสร็จเลยพี่น้องพอมาเข้าพระเจ้าปุ๊บทำให้ปองดองสันติสุข แล้วแต่งงานใหม่อยู่อย่างสบายเห็นไหมแล้วก็จนสามีจากไปก็อยู่อย่างสบายเพราะอยู่กับพระเจ้าแล้วพระเจ้ามาทุกวันเห็นพระเจ้าทุกวันพระเจ้าสถิตอยู่ที่เรานี่เราเป็นวิหารของพระเจ้านี่พี่น้อง พูดมากเดี๋ยวไฟดับแล้ว ผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เพลงที่เรียนมาแล้วนะสรุปอย่างนี้ ผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เปลี่ยนชีวิตให้เป็นคนใหม่มีใจเย็นเป็นสุขไม่ร้อนใจเพราะเป็นคนใหม่ในพระเยซูหากด่าว่าพี่น้องว่าไอ้บ้าโทษทันนะคือนรกบึงไฟ พี่น้องโปรดอย่าว่าใครเขาเป็นคนใหม่ในพระเยซู อย่าว่าใครนะต่อไป ใครใจร้อนนอนวุ่นวายไม่สบายไม่เป็นสุขใจร้อนนอนเป็นทุกข์ไม่มีสุขจนวันตายใจเย็นอยู่เป็นสุขใจพ้นทุกข์ทั้งหญิงชายกลับใจร้อนก่อนจะตายยังไม่สายเร่งกลับใจให้เร่งกลับใจนะคะพี่น้อง ทีนี้พระเจ้าให้อีก ใครใจเย็นได้เป็นลูกพระเจ้าทุกค่ำเช้าอย่าโกรธใคร ใจเย็นเป็นลักษณะที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าใครใจเป็นสุขเอ่ยจากบทที่เรียนนั่นแหละเอามาแต่งเป็นกลอนพันเนี้ยพี่น้อง ต่อไป อันนี้เป็นกลอน ลูกพระคริสต์จิตใจเย็นก็คล้ายกันนะ ลูกพระคริสต์จิตใจเย็นต้องอยู่เป็นอย่าใจร้อนเชื่อฟังในคำสอนอย่าใจร้อนนอนวุ่นวายลูกพระคริสต์จิตใจเย็นต้องอยู่เป็นบำเพ็ญมากมายชอบทำทั้งหญิงชายก่อนจะตายเร่งทำดีฮาเลลูยาเห็นไหมพระเจ้าให้ตอนตี 4วันนี้นะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามโทษลาภเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกไงพี่น้อง ไม่อยากให้พี่น้องต้องตกบึงไฟที่มาบอกเนี่ย ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนเพราะเห็นคนชั่วมากมายเลยคนดีขึ้นสวรรค์นิดเดียวเองคนขึ้นสวรรค์นี่น้อยมากพี่น้อง ขึ้นสวรรค์ที่พระเยซูน้อยมากเพราะไม่เชื่อกันพอเราไปประกาศเขาบุ้ยปากคนนี้พอประกาศเรื่องพระเจ้าไม่เอาพอประกาศเรื่องพระเจ้าไม่เอาแต่ไปดูหนังดูละครเต้นก็พรึบพรึบพรึบเฮ้เฮ้เอาวันนั้นเอานั่นแหละหลงทางโลกีมากพี่น้อง หลงทางไหว้ผีมากโอ้ยไหว้กันยกใหญ่เลย แม่เพนบอกว่าอย่าไหว้บ้านหลังนั้นก็เหมือนกันบ้านที่แม่เพนเห็นผีเต็มบ้านนั้นแล้วก็ต่อมาก็ขายของได้เป็นหมื่นแล้วยังไปไหว้อีกนะนั่นแหละ นั่นแหละ แม่เพนเลยบอกพระบิดา แล้วแต่พระบิดาแล้วกันจะช่วยเขาหรือไม่ช่วยก็แล้วแต่พระบิดาฝากพระเจ้าไว้หมดเดี๋ยวนี้พี่น้องต้องฝากพระเจ้าหมด เพราะเราบอกไปแล้วประกาศไปแล้วถ้าเขาไม่เชื่อก็ ฝากพระบิดาไว้นะคะพี่น้อง ช่วงนี้รับเชื่อค่ะ พูดตามดังๆเลยค่ะข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาปขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้น คืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดพี่น้อง ไม่ต้องทำบาปอีกแล้วไม่ต้องไปไหว้ผีอีกแล้วขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้อธิษฐานเพื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกและพี่น้องที่เจ็บป่วยมือขวาวางบนหัวนะคะฮาเลลูยาพระกาสกุลโกชิขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักป่าไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะ โลตุโกฟอนงฟอนงเชนนโกฟอนงสระโกฟอนงฟานงชินงเซขอให้สงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปวลกเซตกเซสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้ให้พระเจ้าเผาเนียนแปรบเหมือนเมืองบาบิโลนไปคะด้วยฤทธิเดชของพระเยซูเหยียดพระกรออกไปก็เนียนแปลบโอ้พระบิดาประกาศสิโกโตโกฟอนงชินโกโฟขอพระบิดาเหยียดพระกรออกไปไปคะ คนชั่วทั่วโลกให้เนียนแปลบไปคะถ้าไม่กลับใจนะพระกาศกุโตโกโฟฉะนั้นแก๊งมิจฉาชีพรีบกลับใจนะคะชุกุโตโกฟอนงฟอนงเช แก๊งที่แต่งตัวโป๊ก็รีบกลับใจไม่แต่งโป๊อีกเลยปิดให้มิดใส่2 ชั้น 3 ชั้นปิดให้มิดพี่น้องคลุมถึงตาตุ่มนะคะลาตกาซีนุโตโกโฟเรกาเซราตกาซีโฮโลโฟเรกาซีนกาซีนโกโฟเรกาเซ โซโรโกเซนาฮาลากาซีนโกโฟขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเพคะ ให้คนกลับจิตคนชั่วกลับจิตคนทำผิดกลับใจเพคะภารกาสนังโคฟีงกาซีนกาฟานกาเซขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกจักริดลูกด้าวลูกตุลลูกอภิญญาลูกสุพินลูกวรพร ลูกน้อยพระกาเซพิรัตดาให้พ้นวิกฤตเถิดพระกาเซ คุณอารีให้เดินได้พระกาเซน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกลือนอก ให้หายป่วยประกาศนาตะโกโฟและพระพรเกิดขึ้นที่บ้านเขาเพราะเป็นบ้านแห่งพระพรซาลังกาซีนุโกโฟเรงาเซใช้พระพรทุกวันซาลังกาซีฮอลโฟเรงาเซฮาลังกาซีนุโกเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะ ขอให้ทุกคริสตจักรจำเริญขอให้ทุกคริสตจักรจำเริญเกิดผลทุกท่านด้วยเถิด ให้มีลักษณะเต็มล้นด้วยลักษณะชีวิตและลักษณะของฤทธิเดชของพระเจ้าเกิดขึ้นทุกคนให้เขาเห็นพระคริสต์ในตัวของทุกท่านทุกคนด้วยเถิดในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน10 นิ้วประนมและบังคมขอลาต่อเช้าลบมาฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ้ยว่าแม่เอ้ยฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ้ย เมืองสวรรค์นั้นบรมสุขไม่มีทุกข์ตลอดเวลามีแต่ร้องเพลงโมทนาสรรเสริญพระบิดาสุขกายสบายใจเตรียมตัวไปสวรรค์นั้นทุกเวลาความตายเข้ามาสนิทชิดใกล้เร่งทำความดีก่อนจะมาลายพระองค์ทรงอภัยบาปนอกบาปในทรงอภัยให้หมด พระวิญญาณทรงมาปรากฏทรงทราบทั้งหมดโลกวิญญาณทุกดวงพระองค์ให้เร่งทำดีในทุกที่และหายห่วงหายห่วงได้ไปสวรรค์นั้นโชติช่วงวิญญาณทุกดวงคืนสู่พระเจ้าร่างกายตายคืนสู่ดินแต่วิญญาณทั้งสิ้นคืนสู่พระเจ้าขอบคุณนะทุกคำเช้าเร่งเดินทางพระเจ้าข้าวันทุก ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่ขี้หลักไม่ขี้จรลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่คดไม่โกงไม่โด่งไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหว้รูปเคารพไรไรไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่พระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มหน้าพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลนเล่อล่าลูดอ่านแล้วต้องทำตามพี่น้องถ้าไม่ทำตามก็ไม่เกิดผลเลย นะ ต้องทำตามทุกบททุกตอนเอาพระคำเนี่ยมาประดับไว้ที่ใจ ปกป้องอันตรายได้หมดนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะคริสบีวิจูสวัสดีค่ะ